เอาเริ่มที่พี่นายก่อนเลยแล้วกันครับในฐานะผู้กำกับครับใจซ่อนรักยังไงฮะสำหรับเรื่องนี้พี่นาย
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อใจซ่อนรักจริงๆมันจะเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างครบรสค่ะ มันจะมีตั้งแต่ดราม่ารักเอ่อตลก comedy ทุกอย่างแบบครบรสค่ะ ก็คือเรามีทั้งหมด แปด อี พี ภายใน แปด อี พี เนี้ยเราพูดเลยว่ามันจะเข้มข้นหมดทุกทุก อี พี คือคือพลาดการติดตามไม่ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
ทุก อี พี จะมีจะมีเรื่องของมันอยู่ข้างในทั้งหมด
อือฮึ ในฐานะผู้กำกับทำไมได้น้องหลิงกับน้องออมมา
จริงๆต้องบอกว่าเอ่อจริงๆเรา cast หนักมาก เราจะพูดพูดกันตรงๆว่าเรา cast หนักมากกับตัวละครของฟาราดากับน้องเอิญเรา cast หนักมากเราเราเรา cast เดี่ยวเขาแล้วก็เอาเขาสองคนมา cast ด้วยกันจนสุดท้ายเรารู้สึกว่าเฮ้ย คู่เนี้ยเคมีดีมากคือณวันที่เขามา cast ด้วยกันคือยังบอกกับน้องสองคนว่า พอวันที่ดู cast แล้วบอกว่าอยากลงไปกำกับ น้องแล้วค่ะอยากลงกำกับน้องแล้วก็ถามน้องสองคนว่า happy กันไหมมีความสุขกันไหมสองคนรู้สึกรักกันไหมแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า
รัก
จริงๆพี่ไม่ได้โกหก
แสดงว่าเคมีความเป็นตัวละครในเรื่องมันชัดเจนมากพี่นาย
ชัดเจนมากค่ะชัดเจนมากค่ะคือจะบอกก่อนว่านักแสดงที่มา cast ทั้งช่องอะค่ะจริงๆดีหมดนะคะทุกคนดีหมดเลยการแสดงของของเด็ก gen ใหม่ของช่องสามดีหมดเลยค่ะเพียงแต่ว่า character และและเคมีที่มันเข้ากันมันเข้ากับคู่นี้เท่านั้นเองค่ะ
อ่ะงั้นทางหลิงออมละหลิงออมแล้วค่ะพี่นายเขายกไอ้นี่เราขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะกับเรื่องนี้ใจซ่อนรัก
เรื่องนี้ใช่ไหมคะใจซ่อนรักก็รู้สึกว่ารู้สึกดีตั้งแต่ตอน cast แล้วคือรู้สึกเหมือนพี่นายคือต่างคนต่างก็สบายใจแล้วก็มีความสุขที่ได้
อ่าฮะ
อีกคนหนึ่งนางเอกกันละกันเนาะมามามาเป็น
อือฮึ
ในซีรีส์ใจซ่อนรักแล้วก็ระหว่างการทำงานก็ happy support กันก็ต้องขอบคุณน้องออมมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่นายที่แบบช่วยกำกับ น้องๆทุกคน
ออมเป็นไงบ้างออม
ดีใจค่ะดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่บอกคือคนในกองเขาอบอุ่นกันมากแล้วก็เหมือนมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราที่เราสามารถเป็นตัวเองได้มากๆแล้วพอเราเป็นตัวเองได้มากๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราทำมันออกมาได้ดีแล้วก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นซูซี่ค่ะเป็นผู้จัดการของซุปตาดาราท่านหนึ่งเนาะที่ในเรื่องเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาก แต่เขาก็ค่อนข้างจะวุ่นวายในเรื่องของความรักนิดนึงซึ่งเราเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในทุกเหตุการณ์นั้นนั่นแหละก็ต้องคอยแบบว่าสังเกตลูกสาวเราว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ลูกสาวเราเศร้าหรือว่าลูกสาวเรามีความสุขอะไรเงี้ยเราต้องคอยดูแล feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมซึ่งก็วันๆก็มีแต่เรื่องเนาะมีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง
คือดูอยู่เงียบๆกับเขาไม่ได้อะไม่ได้
แล้วก็เป็นคนที่เดินเก่งมาก ในบทซูซี่จะมีบทบ่อยมากคือ จะไปไหนอ่ะจะถามบ่อยคือไม่รู้เดินไปไหนนักหนา
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะ จริงๆตัวตัวตัวละครของพี่พี่เอแคร์ค่ะซูซี่จริงๆตั้งแต่ทำบทบทประพันธ์เรื่องนี้แล้วก็เราเรารู้ว่าจะเป็นตัวละครตัวนี้ค่ะก็ให้คุยกับคุณดิวว่าเราเราหมายมั่นปั้นมือว่าเราอยากได้พี่เอแคร์
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมาก
เป็นคนเดียวที่เราอยากได้แล้วมาร่วมเลยโดยที่แบบไม่ไม่ได้สนใจด้วยว่าเล่นได้หรือไม่ได้ อันนี้พูดตรงๆไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย แต่แล้วแล้วสุดท้ายพอพี่เอแคร์มาเข้าฉากเราวันแรกเราพูดเลยว่าฉลุยละเพราะเขาเล่นดีมากแล้วก็ไม่เห็นถือบท
อืมขอบคุณค่ะ
เรื่องจริง แต่จริงๆพี่เพิ่งพี่เพิ่งรู้ว่าอยู่กับน้องออมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เราก็ช่วยๆกันท่องบทอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่คือหนูไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อน
ไม่ได้ท่องบท
แล้วทีนี้ปุ๊บหนูก็ไม่รู้ระบบว่าเขาต้องทำกันยังไงกันเวลาหนูนั่งแต่งหน้าอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบท่องบทระหว่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ทั้งสองคนไม่เคยท่องให้เห็นเลยหนูเลยอุ้ยไปจำกันมาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วคือแบบบทยาวมากทั้งสองคนแบบเก่งมากอะไรเงี้ยครั้งต่อมาหนูก็ต้องทำการบ้านคือต้องซ้อมมาจากบ้านเลยอืมไม่งั้นกดดันเวลาอยู่หน้ากองคือแล้วหนูก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าซูซี่เนี่ยต้องต้องเล่นประมาณไหนหนูก็เลยถามไหนใครอ่านมาบ้างนิยายเรื่องนี้ใครอ่านมาบ้างทั้งกองเงียบนี่นายกมือพี่อ่านมาครับซูซี่คือน้องครับก็เลยแบบมั่นใจในการเล่นเลย
เออ
กับพี่นายมีความคาดหวังแค่ไหนกับซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่บอกว่าพี่นายก็เคยอัดกำกับ Girl Love มาก่อน
จริงๆต้องบอกว่านักแสดงแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากกับเรื่องนี้เราเราเราลงกันแทบจะทุกขั้นตอนค่ะตั้งแต่บทเรามีบทแล้วเราเอาบทมาให้น้องสองคนเวิร์กช็อปให้ครูบิวมาช่วยเรื่องของ acting การแสดงคือเราเราเราขยี้กันทุกอันนะฮะทุกๆ moment แล้วเราเราก็แอบคาดหวังเนาะเราก็อยากให้คนรักคนชอบคน happy กับผลงานของเราและยิ่งยิ่งเป็นเรื่องเรื่องถือว่าเป็นเรื่องที่สองนะครับที่นายจับเก็บเรื่องของ sapphic หรือเอ่อหญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกแบบพูดตรงๆว่าตั้งใจมากอีกนิดเดียวกินบทเข้าไปแล้วค่ะ
กระแสตอบรับมันก็ดีมากนะพี่นายตั้งแต่ปล่อย pilot ออกมาหรืออะไรออกมาคือแบบว่าเอ้ยมันยังไม่ได้ on เลยแต่ว่าเหมือนกับว่ามันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไง
คุยกับน้องๆว่า
ค่ะ
ปลื้มมากค่ะปลื้มมากแล้วก็แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆต้องขับต้องขอบคุณบ้านด้อมทุกคนเพราะจริงๆแล้วจริงๆแล้วนายจะขออนุญาตบอกว่าเขาทุกคนเป็นแรงผลักดันให้เรื่องนี้ค่ะจริงๆจริงๆไม่ไม่ใช่แค่นายอาจจะเป็นขบวนการผลิตนักแสดงทุกคนตั้งใจทำแต่จริงๆคนที่พยายามจะให้ใจซ่อนรักไปสู่อินเตอร์หรือไปสู่ทุกที่มันคือพวกเขาทุกคนค่ะ
แสดงว่าเราคาดหวังไปสู่ถึงแบบแฟนคลับระดับอินเตอร์เลยป่ะคะพี่นาย
คาดหวังค่ะ
คาดหวังเลย
คาดหวังค่ะเอ่อไม่คาดหวังไม่ได้แล้วค่ะทุกคนเขาเชียร์กันขนาดนั้นค่ะ
ปามูก็มานะเมื่อกี้ถึงลงทุนรำเองเลย
ลำเอง
ค่ะคือต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าเพื่อนนายเป็นเด็กนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะคือตั้งใจว่าจริงๆอยากรำถวายพระพิฆเนศกับพ่อแก่ค่ะแล้วพอพอขออนุญาตทางทางทางคุณดิวทางช่องดิวก็บอกเออดีได้อย่างอะไรก็ดีก็เลยตัดสินใจว่าอยากรำถวาย
อ๋อ อ่า
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ถือโอกาสวันนี้เลยวันดี
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่รบกวนรบกวนพี่นายอีกนิดนึงตัวละครตัวอื่นล่ะฮะช่วยแนะนำหน่อยครับน้องๆพี่เกฟพี่ใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ย
งั้นนายขออนุญาตเริ่มที่นี่ก่อนเลยอิงฟ้าค่ะอิงฟ้าจริงๆ
อ่าฮะ
รู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นคู่แข่งใคร อิงฟ้าเป็นคู่แข่ง
เป็นคนดีแน่เลย
อ่ะอะไรลูก
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ รับบทเป็นอิงฟ้าค่ะ อิงฟ้าก็เป็นตัวละครที่เอ่อที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาจะแบบมาเป็นคู่แข่งของหมอฟาราดา
อือหือ
แล้วก็ชอบน้องเอิญแล้วก็แบบเหมือนจะตามชอบจริงนะคะ แต่เขาไม่เอาเฉย
สวยมาก มีแต่คนจีบ
ๆ ก็กลายเป็นว่าเราต้องไปช่วยน้องออมทำภารกิจอย่างอื่นแทนนะคะ
อือหือ
ในการ
อือหือ
ไม่รู้ไปบอกอุบไว้ก่อน
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งสำคัญค่ะ คือน้องพริกขิงค่ะ ตัวละครของลาตีค่ะ ในเมื่อถ้าเกิดเรามีอิงฟ้าเพื่อจะเป็นคู่แข่งทางนี้ลาตีก็จะเป็นคู่แข่งทางนี้เช่นกัน
วันนี้หน้าตึงมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ
อ่ะราตรีว่าไงคะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะพริกขิงนะคะ รับบทเป็นราตรีค่ะราตรีก็จะเป็นดาราสาวคนหนึ่งที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก แล้วก็คือด้วยความที่เราก็พบเจอคุณหมอบ่อยนะคะ เพราะเราก็เป็นคนไข้ในการดูแลผิวหน้ากับคุณหมอ เราก็เห็นว่าโปรไฟล์เขาดีอะค่ะ เราก็ชอบเขารักเขา
ถามหมอยัง
พี่พี่ขออนุญาตบอกนะคะว่าเอ่อน้องเอิญน่ะดุจริงนะคะ
ถามหมอยัง
น้องเอิญดุจริงนะคะ
เหมือนตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่
ค่ะ
ทุกคนยังไม่หลุดจาก character
ค่ะ แล้วก็ตัวละครอีกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเรามีพี่ซูซี่อยู่ฝั่งน้องเอิญเราก็จะมีรสลินอยู่ฝั่งอาจารย์หมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่ทันชนกยุทธสารสิริค่ะ ก็รับบทเป็นรสลินค่ะ เป็นพยาบาลที่คอยดูแลอาจารย์หมอฟาราดาค่ะ ก็จะดูทุกเรื่องในส่วนของอาจารย์ฟาราดาค่ะ จะเป็นคนคอยดูแลทุกอย่างเลย ถ้าพี่ซูซี่บอกว่าอยู่ใน part สำคัญของน้องเอิญรสลินก็อยู่ใน part สำคัญของอาจารย์หมอฟาราดาเช่นเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเก็บสองคนนี้ไว้ท้ายสุดนะคะอ่าเมื่อกี้เราเรามีคู่แข่งใช่ไหมครับ เราขอแนะนำคู่แข่งฝ่ายชาย ขอแนะนำหมอวิษณุ
สวัสดีครับ เป็นต่ายณัฐนิตครับ รับบทเป็นคุณหมอวิษณุครับ หมอวิษณุเนี่ยเป็นเอ่อแป๊บนึงเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรนะ
เป็นอาจารย์หมอ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
สี่สามสองสวัสดีครับ เป็นต่ายณัฐนิตครับ รับบทเป็นคุณหมอวิษณุครับ คุณหมอวิษณุเป็นทายาทบริษัทนำเข้าเครื่องมือแพทย์ เออ คือเป็นเป็น partner คู่ค้ากับโรงพยาบาลเซนต์คิงมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วทีเนี้ยเขาก็อยากจะให้รุ่นลูกเนี่ยแบบดองกันอาจจะได้แบบว่า perfect ร่วมทำธุรกิจกันสืบไป ก็เรียกว่าเป็นผู้ชาย perfect คนหนึ่งที่มีทุกอย่างยกเว้นแฟน ข้างหลังคุณอะ นั่นแหละครับก็ แล้วก็ส่วนตัวของหมอวิษณุเนี่ยจะมีเอ่อมีเส้นเรื่องของตัวเองด้วย แต่เดี๋ยวขอแบบขออุบไว้ก่อน
อ่า
อ่าโดนพี่นายหยิกขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ขอแนะนำอีกตัวละครสองสองคนที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวเพื่อนสนิทของหมอฟาราดานะคะอ่านะคะขออนุญาตขออนุญาตแนะนำหมอแทนก่อนเพราะว่าหมอแทนเนี่ยจะอยู่ทุก
จะเกี่ยงกันทำไมล่ะพวกสนิททั้งคู่อะ
moment สำคัญของฟาราดา
ครับ สวัสดีครับ ผมแก๊ปจักรินครับ รับบทเป็นหมอแทนฮะ ก็คือในเรื่องก็คือจะอยู่กับฟาราดาตั้งแต่ตอนที่ไปเรียนที่เมืองนอกเลยครับ แล้วก็จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด การเติบโตของความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ เอิญครับมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะซึ่งใน part ที่เขามีความสุขเราก็อยู่ด้วย แล้วก็ใน part ที่เขา มีความทุกข์เนี่ยเราก็อยู่ด้วยฮะ
ค่ะ อีกคนค่ะ หมอโบ อันนี้อันนี้อันนี้ตัวละครสำคัญค่ะ ดูเหมือนจะเจ้าชู้นิดนิด
อ่า สวัสดีค่ะจ้าจ๋าแดนดาวนะคะ รับบทเป็นหมอโบค่ะ ก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับหมอฟาราดา แล้วก็เราจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราแอบแบบว่าสงสารน้องเอิญบ้าง <laughs> เล็กน้อยเล็กน้อย
นิดหน่อย
ใช่ฉันพวกเธอ <laughs> ก็จะมีใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าในในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีคู่แบบว่าเป็นตัวเป็นตน แต่ว่าถ้าเออช่องสามจะกรุณาทำภาคต่อไปก็ยินดีนะคะ
มีการขอกันนะ
คุณดิวอยู่ในห้องนู้น
เออ
ค่ะแล้วก็ตัวละครสองตัวสำคัญที่สุดก็คือฟาราดาและเอิญเชิญ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
เชิญ เอาเลยลูก
อ่าครับเป็นไงคะฟาราดา
เอาเลย ฟาราดา ฟาราดาก็จะเป็นจริงๆชีวิตจริงอ่ะก็คือเรียกว่า perfect ก็ได้ค่ะเพราะว่าด้วยฐานะหน้าที่การงานแล้วก็ เรียนหนังสือเก่งทุกอย่างอยู่ในกรอบของ พ่อแม่ค่ะจนกระทั่งเจอคนนี้ ที่แบบ คุณหมอจะเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวเลยเพราะว่า เป็นคนที่แบบ เข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะยากกำแพงสูงแต่มีคนเดียวที่สามารถพังเข้ามาได้ก็คือน้องเอิญ แล้วกว่าจะซ่อมกำแพงได้เขาก็กลับมาอีก ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่แบบว่า จะพยายามให้เขา ออกไปอีกครั้งหนึ่งแบบไม่ให้เขาเข้ามาแล้วปิดประตูแล้ว
อืม
อ่า
แล้วจะดูว่าเขาสามารถแบบซ่อมกำแพงนี้ได้หรือเปล่า
ที่เขาบอกไงเธอสวยรวยเก่ง perfect แต่ลืมแฟนเก่าไม่ได้
รอ เออ ตามนั้นค่ะ
แฟนเก่ามันเป็นยังไงคะ
ฮะ
แฟนเก่ามันเป็นยังไงคะยังลืมไม่ได้
ทำไมทำไม
สวย
อ่า แซ่บไหม
แซ่บ
อืม
แต่คุณหมอไม่ชอบคนแซ่บนะคะ
เอ้า
ไม่ชอบดาราสาวแต่งตัวโป๊
เอ้ย
จริงๆในเรื่องก็จะเป็นเป็นเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้แฟนเข้าวงการ
อ่า
แต่ทำไมเขาถึงเลือกเข้าวงการก็ต้องติดตามว่าทำไม
ใช่
ตอนนี้แบบแฟนๆแบ่งเป็นทีมแบบว่าแม่น้องเอิญแม่พี่หมอแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
ก็
เหมือนแม่น้องเอิญจะเยอะกว่า หนูก็เลยพยายามเงียบๆไว้ดีกว่า
เออแบบมีมีอะไรก็ขอความช่วยเหลือจากแม่แม่ๆนี่แหละค่ะแบบแม่ค่ะแล้วตีแกล้งหนูค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบฟ้องแม่ละอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสนุกสนานที่ออมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ใช่ไหมคะลตี
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลย
แล้วเธอมาแซวฉันทำไม
รังแกกี่โมง
รังแกมากในทวงทวิตอะไรอย่างเงี้ยรังแกมากนะคะคุณนา
ทักทายปะ
อ่ะโอเคแล้วแต่
หน้าแฟนเก่าคุณหมอ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะชมหน้าแฟนกับคุณหมอสวยไหม
สวย
ค่ะ
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
สุดท้ายแล้วให้หลิงออมฝากเลยครับใจซ่อนรักจะได้ดูกันเมื่อไหร่ตอนไหนยังไง
ค่ะ ก็ใจซ่อนรักนะคะ ได้ดูกันวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะทางเอาไว้เอาไว้
ร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เอาไว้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 
เละ
มาค่ะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่
ค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่โอเคหนึ่งสองสามก็ใจซ่อนรักนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ เสนอเป็นตอนแรกค่ะ ที่ช่องสามกดสามสิบสาม นะคะ
เวลาเวลาเวลา
เวลา
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มฮะแน่
ดูย้อนหลังได้ไหมดูย้อนหลังได้ไหม
ดูย้อนหลังได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแอป สาม plus นะคะ หรือว่าจะเป็น Netflix ก็มีค่ะ
Netflix ย้อนหลังวันที่ ยี่สิบห้า
ใช่ Netflix ย้อนหลังวันที่ ยี่สิบห้า อันนี้เราเป็นข้อมูลแน่น
เลขาหนูเองค่ะ
ยังอินในโบสถ์พยาบาลต้องคอย support ข้อมูล
ใช่เนี่ยเห็นไหมนิสัยเขายังตรงกับโรสลินเลย
เลขาหนู
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะใจ
ฝากด้วยนะคะ